สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ วันนี้ชวนมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ น่าจะเป็นที่สนใจของใครบ้างนะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่เลยนะครับ ถือว่า เป็นแบบ VIP เลยนะฮะ เป็น Kia Carnival ปี 2003 นะครับ
อันนี้เสียงรถ เกียร์นะคะติด
เผื่อมีคนสนใจหรือกำลังหานะครับ เอาไปใช้งาน เครื่อง 3,000 นะครับ เผื่อมีใครชอบกำลังหา ก็สามารถหาความรู้ได้เพิ่มเติมในนี้เลยนะครับ Kia Carnival Club Thailand นะครับ เผื่อบางคนกังวลว่าแล้วอะไรล่ะมันเก่าแล้วอะไรจะหาที่ไหน ก็มีในคลับครับ เขายังใช้กันอยู่ แล้วก็มีคนขายอยู่นะครับ และที่สำคัญเกียเองก็ยังมีศูนย์อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ยังพอจะ น่าสนใจอยู่ได้นะครับ มาดูนะครับรอบๆคันเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเผื่อมีคนสนใจนะครับ เอามาฝากราคาที่เปิดมานะครับ 89,000 บาทนะครับ ขอย้ำว่า 89,000 บาทนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ เอาไปใช้งาน ถ้าใครมีความรู้หรือมีข้อมูลก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ VIP นะครับ นั่งสบาย เป็นรถครอบครัว เบาะสไลด์ VIP นะครับ นั่งสบายเลย ประตูก็ประตูสไลด์ซ้ายขวาด้วยนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมด เผื่อมีคนชอบหรือกำลังหานะ เจอก็เลยเอามาฝากครับ ราคาแบบนี้ก็น่ารักน่ารุ้นอยู่ครับ ไปทดลองขับได้เลยนะฮะ โทรสอบถามได้เลย แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ ส่วนราคาแล้วก็ข้อมูลก็ไปหาเพิ่มเติมดูนะครับ ดูคลิปเลยนะครับ ก็มีคลิปให้ดูนะครับ
ก็จะมีรอย วางนิดหน่อย
ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ รอบๆคัน ประมาณนี้แหละฮะ แต่อาจจะให้ดูไปอย่างเดียวเลยนะครับ สภาพภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องฟังไปพร้อมกับเพลงของผมนะครับ เนื่องจากว่าพอเปิดเพลงมานะครับ เดี๋ยวจะเจอลิขสิทธิ์ซะก่อน เดี๋ยวผมจะตัดเสียงออกนะครับ เอาเป็นว่าขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
อันนี้รอบคันนะคะจะเป็นกระจกบ้างนะ
ถ้าชอบก็ลองชมนะครับ ถ้าสนใจก็โทรไปเลยไปทดลองขับนะครับ หาเพื่อนหรือหาช่างที่พอมีความรู้ไปด้วยก็ดีครับ
แต่ก็คือยัง
ในราคาแบบนี้ก็สามารถจับต้องได้ครับ เอาไปใช้เลย มันก็คุ้มนะครับ ถ้าเครื่องยนต์มันยังดีอยู่ ช่วงล่างมันยังใช้ได้อยู่ ระบบไฟฟ้าใช้ได้อยู่ ที่เหลือก็ ใช้งานสบายแล้วครับ ก็ค่อยๆทำค่อยๆเก็บ ก็ดูศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ถ้าสนใจจริงๆ อย่างที่ผมแจ้งครับ ใน YouTube
จะเป็นด้านหลัง
ใน Facebook ก็มีข้อมูลครับ ลองดูนะฮะ เผื่อมีคนสนใจ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ลองโทรไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองชมคลิปของไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ อยู่ใน ร่ม ค่ะ รถ มันก็ยังสตาร์ทอยู่ นี่ก็จะเป็น ด้านในรถนะคะก็จะมี จอ ไฟได้หมด นี่ก็เป็นภายในนะคะภายในส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้หมด นี้เสียงก็จะไม่ดัง นี่ติดเครื่องอยู่นะคะ